คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของเหล้าฮะช่วงนี้เขามีการแห่เทียนพรรษาโรงเรียนแห่งนี้ก็ให้ครูเนี่ยขับรถนักเรียนเนี่ยไปร่วมงานแห่เทียนพรรษาแต่ว่าครูเนี่ยพอไปถึงวัดไม่รู้เมามาจากไหนขากลับเนี่ยต้องพานักเรียนกลับโรงเรียนใช่ไหมปรากฏว่าครูเมาและขับรถตกข้างทางคุณผู้ชมงานนี้นักเรียนบาดเจ็บไปสิบเจ็ดรายนะฮะ
เอ็กซ์โทรหารถให้หน่อยครูครูครูโทรอยู่ครูโทรอยู่ ครูโทรอยู่ กูเพิ่งพูดเองว่าให้คนขับ กู กูว่าแล้วกูเพิ่งพูดเองว่าทำไมให้คนเมาขับ กูเห็น ไหนครู วิวิชักเหรอ
เด็กบอกว่าว่าแล้วให้คนเมาขับมันก็เป็นแบบนี้คุณแล้วคนเมาที่ว่าคือใครรู้ไหมครู
คุณครู
คุณครูคุณครูต้องพาเด็กนัก้เรียนกลับไม่ใช่คุณครูพาเด็กมาทิ้งกระจาดอยู่ตรงทุ่งนานี้
โอ ย โอ้เจ็บ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้คนเจ็บเนี่ยสิบเจ็ดคนนะฮะนี่สมาคม
ค่ะ
วี อาร์ กู้ชีพสุรินทร์จุดอำเภอปราสาทนะฮะและกู้ชีพอบตโคกยางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เนี่ยโอ้ต้องรุดเข้าช่วยเหลือนะฮะเพราะว่าคนเจ็บทั้งหมดอย่างที่บอกสิบเจ็ดคนฮะแบ่งเป็นสีแดงสองคนสีแดงคือบาดเจ็บสาหัสนะนะ
ค่ะ
สีเหลืองอีกสามคนสีเขียวเนี่ยสิบคนฮะซึ่งน้องๆเนี่ยเป็นนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ฮะหลังจากเกิดเหตุเนี่ยแหละครับรถกระบะเสียหลักพลิกคว่ำลงเนี่ยข้างถนนเลยตรงถนนเส้นบ้านจบกคลองนะฮะที่บริเวณโค้งตัว เอส ในพื้นที่หมู่ห้าอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ฮะช่วงบ่ายสองห้าสิบนาทีของวันศุกร์ที่ผ่านมาเนื่องจากมีเด็กนักเรียนบาดเจ็บจำนวนมากนะครับทีนี้ต้องมีการขอสนับสนุนรถแอดวานซ์ของโรงพยาบาลปราสาทนะคุณแล้วก็รถกู้ชีพของอบตนะฮะแล้วก็อบตเชื้อเพลิงแล้วก็รถกู้ชีพอบตกังแอนมาสนับสนุนแล้วก็เคลื่อนย้ายเด็กๆที่บาดเจ็บทั้งหมดรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก็มีทั้งบาดเจ็บสาหัสสีแดงแล้วก็สีเหลืองสีเขียวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมนอกจากนี้ยังต้องช่วยอำนวยความสะดวกการจราจรนะฮะประสานทางสภ.นะฮะมาตรวจสอบหาสาเหตุกันต่อไปนี่เด็กเนี่ยเจ็บเป็นแถวเลยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะโพสต์สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้บอกแบบนี้ฮะโรงเรียนแห่งหนึ่งจัดกิจกรรมให้เด็กไปแห่เทียนพรรษามีครูคนหนึ่งเมาตั้งแต่มาถึงวัด
โอ้ย
วันพระใหญ่แห่เทียนเข้าวัด
มายังไงอ่ะ
ครูครูไปเมามาจากไหนเนี่ยมาถึงวัดก็เมาเลยนะไม่รู้ว่าดื่มมาจากไหนเหมือนกันขากลับจากงานแห่เทียนพรรษาอ้าวนักเรียนขึ้นหลังกระบะฮะเพื่อจะกลับไปโรงเรียนครูที่เมานั่นแหละเป็นคนขับ
ค่ะ ค่ะ เฮ้ย
เฮ้ยคุณต้องรับผิดชอบชีวิตนะ
เมาแล้วขับไม่ได้นะคะ
เออนะฮะจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แหละฮะนักเรียนเนี่ยเจ็บระนาวเลยมีชาวเน็ตเนี่ยแชร์โพสต์ต่อและแสดงความคิดเห็นจำนวนมากบอกว่าเห็นน่ะครูที่ขับรถกระบะเนี่ยแทนที่จะรีบลงไปดูนักเรียนที่บาดเจ็บกลับนั่งอยู่หน้ากระบะ เหมือนเมาอยู่ตรงนั้นอ่ะเออแล้วก็ขอให้นักเรียนเนี่ยปลอดภัยนะฮะเราเอาผิดกับครูคนนี้ให้ถึงที่สุดนะครับนอกจากนี้นะต้นโพสต์ยังระบุว่ามีครูหลายคนทักมาบอกให้ลบโพสต์คนที่ลงโพสต์บอกอ้าวจะลบได้ไงล่ะก็มันเป็นเรื่องจริงอ่ะแล้วก็อธิบายแบบนี้คุณผู้ชมฮะล่าสุดตัวแทนของผู้ปกครองของเด็กนักเรียนที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะครับเพราะว่านักเรียนเนี่ยบาดเจ็บบางคนยังอะไรนะอาการสาหัสอยู่เลยต้องพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลถามว่าครูคนขับเจ็บไหมเจ็บเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ ค่ะ ทั้งเมาทั้งเจ็บ
เออแล้วก็ครูคนขับคือครูประเสริฐบุญทนอายุสามสิบแปดปีเมาด้วยเจ็บด้วยคุณถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บคุณดูสิ
ค่ะ อุ๊ย สภาพรถ
สภาพหน้ารถก็เป็นแบบนี้เลยส่วนข้อหาอื่นๆเนี่ยต้องรอฮะรอผลการวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ค่ะ
จากโรงพยาบาลก่อน
ค่ะ
นะขณะที่กระบะคันเกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็ต้องนี่ลากไป
อืม
เอาไปไว้ที่โรงพักสภาพเนี่ยพังยับเยินเลยนี่คุณรับผิดชอบชีวิตเด็กนะและอีกอย่างเป็นวันพระด้วยนะ
อืม ใช่
เออคุณไปเมาจากไหนไม่รู้แล้วคุณต้องพาเด็กนักเรียนเนี่ยกลับโรงเรียนเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะ
ครับ
คือจริง ๆ เข้าใจนะ ช่วง ช่วงวันพระวันอะไรแบบนี้ ช่วงเตรียมการเนี่ย เขาจะต้องมีความสนุกสนาน
ครับ
แต่ว่า
อ่า
ไม่ ไม่ควรดื่มจริง ๆ
ใช่งดเหล้าเข้าพรรษาแล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่